เอามาเด้อครับผม RC 100เผื่อพี่น้องหาใช้งาน คันนี้เอกสารครบเด้อครับผม เจ้าของรถยังอยู่จ้า โอนได้เลย แต่ว่าขาดเกินครับผม เครื่องดีอยู่เด้อครับผม เครื่องดีอยู่ เครื่องดีอยู่ ฟังเสียงโชว์สาวให้หน่อย รถเก่า มือสองตามสภาพเด้อจ้ะ ใครหาไปปั้น ใครหาใช้งานก็ทักได้ถามได้เด้อ ยังไม่ผุเด้อครับผม โครงอะไรยังไม่ผุจ้า ชอบกะทักรักก็โทรมาได้จ้า เรือนใหม่ก็ยังพอใช้ได้ อยากสวยอยากหล่อไปเพิ่มไปเติมเอาครับผม ไปจัดสภาพเอาเด้อ 5,500 เด้อครับผม ชอบกะทักรักก็โทรมาได้จ้า แถมกล่องให้ด้วย กล่องใส่ของมีกระเป๋าให้เด้อครับผม